ตลาดแลงตลาดนัดค่ะมื้อนี้ ร้านค้าก็หลากหลายค่ะ ให้เลือกซื้อเลือกหาแนวอยู่แนวกินนะคะเยอะแยะมากเลย คุณนะ แนวอยู่แนวกินนะคะ ถุงละ30ถุงละ20นะคะเนาะ อีสานบ้านเฮาก็ขายพออยู่พอกินดีอยู่ค่ะแม่ค้าก็ได้ ก็ มีแต่แนวดีๆแซ่บๆนะคะเนาะ เฮาก็ไปหาเลือกซื้อค่ะ ตลาดนัดบ้านดงเย็นก็มีวันอังคารกับวันศุกร์นะจ้า ผลหมากรากไม้โอ้ย หลาย บ่อึดอยู่อึดกินนะคะ อึดแต่เงินเนี่ย <laughs> เงินก็พออยู่พอกินนะคะเนาะก็ หามาก็ซื้อกินจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ก็ปลาเผานะคะ ปลาเผาเป็นชุดนะคะ ตัว